วันนี้ก็จะมาลองทำตัวไอศครีมโคน soft serve ของนมสดเมจิกันนะครับ ใช้ตัวอุปกรณ์นะมีนมเมจิเลนะครับ อันนี้ซื้อที่แมคโครนะ แล้วก็โคนไอติมอันนี้จะมีขายที่ท็อปนะครับ เป็นแพ็คแบบนี้มาสวยงามเลย กันกระแทกมาดีเลยนะครับ ก็จะสามารถใช้ได้โดยที่แบบโคนไม่แตกนะ ส่วนเครื่องทำไอติมนะครับเราจะใช้เป็นตัว Ninja Creami นะ เป็นเครื่องแบบนี้ผม pre-order มาจากใน Shopee นะครับ ก็สามารถเอาตัวนมนะครับ ไปแช่ใส่ถ้วยนะ แช่แข็งนะครับแล้วก็มาใส่เครื่อง แต่แล้วก็กดเมนูไอศครีมนะครับ มันก็จะปั่นน้ำแข็งให้ออกมาเป็นไอติมเลย เดี๋ยวออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ รอบแรกนะครับ ผมก็ปั่นด้วยโหมด light ไอศครีมนะ ก็จะออกมาเป็นแบบผงๆแบบนี้ก่อนนะครับ ก็จะยังไม่เนียนทีเดียว เราต้องเติมนมลงไปเพิ่มนะครับ แล้วก็เอาไป respin อีกรอบในเครื่องก็จะออกมาเนียนขึ้นนะครับ เติมนมลงไปนิดหน่อยแบบนี้นะครับ ส่วนผสมเราก็มีแค่ตัวนมอย่างเดียวเลยนะ ไม่ได้ผสมอะไรเลย แล้วก็ปิดฝานะครับ ใส่เครื่องไป respin อีกรอบนึง รอบนี้นะครับ ก็ใส่เครื่องแล้วก็กด respin นะ รอจนแถบข้างบนนี้เต็มนะครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลัง respin รอบ2นะครับ ก็มาดูกันว่าไอติมเนียนหรือยังนะ เนื้อก็เริ่มแบบเนียนขึ้นแต่ก็ยังมีเป็นผงๆอยู่นะแล้วก็เติมนมอีกรอบนะครับเสร็จแล้วก็ respin ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเนียนนะ หลังจาก respin 2รอบแล้วนะครับ ก็ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ดูเนียนเป็นไอติมแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองตักดูนะว่าเนื้อเป็นยังไง เนียนแบบว่าเป็นไอติมโคนได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองตักใส่ตัวโคนไอวอฟเฟิลกันนะครับ ตักเสิร์ฟออกมาเรียบร้อยนะครับ น่ากินมากๆเลยเหมือนไอติม soft serve ที่เขาขายกันเลยนะ แต่ว่าอันเนี้ยเราใส่นมล้วนๆอย่างเดียวเลย ไม่มีสารเคมีอะไรเพิ่มนะ ก็ปลอดภัยกว่าที่ร้านทำนะครับ ใครที่แบบอยากลองทำเองนะ เดี๋ยวผมทิ้งพิกัดตัวเครื่องนินจากับพวกอุปกรณ์ต่างๆไว้ให้นะครับ ก็ซื้อมาใช้ทำเล่นที่บ้านกันได้นะครับ